สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มายุสคานะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องรถเก๋งมือสอง by มายุสคานะฮะ วันนี้นะครับผมมีรถเก๋ง Eco Car Hatchback ห้า ประตูนะฮะเข้ามาอีกแล้วนะฮะ เป็นรุ่นนะครับที่ขายดิบขายดีเลย แล้วก็ยอดจัดแบบล้นๆเลยนะครับ คันนี้เป็นสีค่อนข้างหายากเลยในตลาดนะ เป็นสีเทาดำนะฮะ มาพร้อมกับเจ้าตัว Toyota นะครับ Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว J นะฮะ ตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับ ปี สองพันสิบหก แท้เลย ไมล์หลักหมื่นนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ รถเก๋งอีโก้คาร์นะครับ ราคาเบาๆ ฟรีดาวน์นะครับนะรายได้นะฮะอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะฮะ ออกคนเดียวได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris นะฮะคันนี้นะครับ อ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัว J เกียร์ออโต้ปี สิบหก คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเจ้าตัว Yaris คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับ นะสำหรับเจ้าตัว Yaris คันนี้นะฮะราคานะครับเราเปิดขายเพียง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะอ่าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณพันแล้วก็ได้รถปี สิบหก แท้นะครับไมล์นะฮะอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าโลโอ้ไมล์น้อยมากนะครับ แล้วก็เป็นสีที่แบบค่อนข้างหายากเลยนะครับ ดูแลรักษาได้ง่ายนะครับสำหรับเจ้าตัวสีนี้นะครับ เป็นตัวเครื่องเบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง นะครับ นี่เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้าฮาโลเจนนะครับนะไฟหน้าแบบใสๆเลย อ่าดีไซน์ออกมาได้ดูแบบสปอร์ตดูหรูหราดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับคันนี้ อ่าใส่มาเป็นล้อแม็กนะฮะขอบ สิบเจ็ด สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะตรงนี้เราการันตีได้เลยนะครับรถบางๆเดิมๆรถบ้านด้วยนะครับ ซื้อสดนะครับไม่มีแวกนะฮะอ่าราคาต่อรองหน้างานได้นะครับนะในส่วนตัวรถสวยเดิมนะโครงสร้างต่างเดิมๆเลยนะครับผม ดูนะฮะสวยเลยด้วยนะครับหล่อๆเลย ดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับเป็นล้อนะครับล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ นะเป็นยางยี่ห้อฟอร์จูนเป็นยางปีใหม่นะครับไซส์ยาง สองศูนย์ห้า นะครับ หกสิบ นะครับนะ อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม นี่นะฮะในส่วนตัวไฟท้ายนะครับนะไฟเบรกไฟหรี่นะครับ จะเป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟตัดหมอกต่างมาให้เรียบร้อยนะฮะตัวรถเดิมๆสวยๆนะครับ สนใจติดต่อกิงกลางกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับรายละเอียดภายในนะฮะเม็ดอาร์ตคมสันต่างๆน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะฮะลูกค้านะครับ เป็นรถแฮชแบ็กอีโก้คาร์ห้าประตูนะครับ นะพื้นที่ใช้สอยบอกได้เลยว่ากว้างขวางเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวยาริสคันนี้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับนะ รายละเอียดต่างๆ อยู่ครบเลยยางอะไรนะครับ สวยๆนะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะ ผ้านะครับ สีดำนะฮะเดินด้ายได้ส้มนะฮะ นี่นะครับผมดูนะครับผม นะนี่นะฮะกริบมากนะเจ้าของเก่าบอกได้เลยว่าดูแลรักษาตัวรถได้ดีมากนะครับกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ ดูรายละเอียดภายในนะฮะในส่วนของตัวเบาะนะครับกริบเลย นี่นะครับภายในก็จะได้เป็นสีดำนะโทนดำแล้วก็พวงมาลัยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้า เอ บี เอส นะครับนะเกียร์ออโต้ ซี วี ที แล้วนะครับแอร์ manual นะครับเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะเสียบได้หมดเลยนะครับ ไมล์สี่หมื่นสามพันโอ้ไมล์น้อยมากนะฮะลูกค้านะครับตะเข็บเอสอาร์เดิมๆนะครับ นี่นะฮะตะเข็บเอสอาร์เดิมๆเลย สวยๆกริบๆแบบนี้นะฮะค่อนข้างหายากเลยนะครับ นะใครสนใจนะครับติดต่อนะครับจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับดูรายละเอียดตัวรถนะฮะ นะครับไม่ได้โมไม่มีการหมกเม็ดใดๆทั้งสิ้นฮะนะแจ้งตรงไปตรงมาเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ ไมล์นะครับ สี่หมื่นสามพัน นะฮะตรงแท้เดิมจากโรงงานนะฮะสวยๆรถบ้านสวยๆแบบนี้นะฮะมาแล้วนะฮะลูกค้านะครับก็สนใจนะครับ มาได้เลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะนี่รถเพิ่งเข้ามาไม่ได้ปรับต่างๆยังไม่ได้ปรับ อ่าปรับสภาพนะฮะนี่นะฮะน็อตเดิร์ตต่างๆเดิมๆเลย เครื่องเงียบมากนะฮะลูกค้า นะครับดู mark โรงงานต่างๆอยู่ครบนะฮะเครื่องเครื่องแบบแห้งสนิทไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลย นะครับดูนะฮะลูกค้านะครับสวยๆแบบนี้ค่อนข้างหายากเลยนะก็สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะครับก็ขอฝากด้วยสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ นะฮะปี สองพันสิบหก นะครับแท้เกียร์ออโต้นะครับก็นะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ